มาถึงช่วง
ยโสธร Festival ค่ะพี่หม่ำคะวันนี้มีโชว์เต้นค่ะจากนักเต้นรุ่นใหญ่ที่วันนี้มาพร้อมครูชิง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งจะมา choreograph ให้ด้วยค่ะเขาจะมีลีลาที่เท้าไฟขนาดไหนขอปรบมือต้อนรับโชว์แบบ
ครับ
street dance จากคุณมอริสเคค่ะ
Yo, what's the deal? Ain't nothing, Paul. We just sitting here and all that. Trying to get our heads right, get this money right and all that. You know what I'm saying? You know how it goes. Just another day in the hood. Yo, yo, hey, yo.
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่จะคอยดูแลไปเลยใจงอแงมันจะตามเธอแต่เราก็เลยตามใจ
อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องหวานให้เธอเลี้ยง
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับถอยหลังนิดหน่อยนิดนึงนิดนึงโอเคครับโอเคพอแล้วครับพอแล้วครับ
เป็นไงคะยืนไหวไหม
อย่า
เหนื่อย
โอ้ยแต่
เหนื่อยไหมอ่ะ
รอเล่นค่ะรอเล่น
อะไรนะพี่
เหนื่อยไหม
นิดหน่อยเด็กๆ children children พี่
โอ้โห
โอ้นี่
แต่ลีลา <laughs> แต่ลีลานี่
นี่พี่เต้นมากี่ปีแล้วมอริส
โอ้โห ก็ร่วม20 ปีนะพี่นะ
เหรอ
ที่ไม่ได้เต้นแบบว่าทำมาหากินนะไม่ได้เต้นแบบไถนาพูดง่ายๆนะพี่
ครับ เต้นแบบไถนาคือ
อ่าฮะ
อันนี้จะเรียกว่าเป็นรุ่นหนึ่งก็ได้ครับแดนเซอร์พี่เจเจตรินรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง ครับแล้วลูก
อ่าฮะ
ผมรุ่นสาม
รุ่น 3
คุณจิงรุ่นสามประมาณตอนชุดไหนฮะคุณจิง
ครับ ผมมาทันชุด โลกนี้ไม่มีผู้หญิง
ครับมีแต่กระเทย
โลกนี้ไม่มีผู้หญิง
อ่าฮะ
มาทันชุดสามแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อก่อนท่านี้ดังมากเลยนะ
ครับ ถ้าหมาเกาหู
ถ้าหมาเกาหูถูก จ้าจ้าจ้าโอ้ย เฮ้ยพี่เนี่ยเขาบอกพี่หม่ำเต้นแล้วสวยมากเลยพี่
อะไรนะ
เหมือนเราจกเข้ากระจกให้ปลาร้า
บ้าหรือไง
นี่เดี๋ยวผมจะบอกให้จริงๆแล้วพิธีกรทั้งคู่ก็สามารถเต้นได้นะ
ค่ะ
เฮ้ย
เหรอคะ
ไม่ยาก
เดี๋ยวเอาจ้าจ๋า
จะจัดไปไม่เป็นเลยพี่ฟัง
ลองก่อน
จ๋าไม่ยากเดี๋ยวพี่จะบอกให้เอาท่าง่ายๆสบายสบายสบาย
มาจ้าจ๋ามาลอง จ้าจ๋ามาลองก่อน
ได้
ลองดูนะเอาขาไว้ตรงนี้นะครับเอาวะค่ะ
ครั้งที่แล้วมาก็ให้ลองเต้นเป็นงูไปทีนึง
แล้วเอาขาไว้ข้างหลัง เอาขาก่อนเอาขาก่อนหนึ่งสองแล้วก็เปลี่ยนข้างอีกข้างหนึ่งก็เป็นหนึ่งสอง
เหมือนนาฬิกากูกลัว
เหมือนอย่างนั้นนะฮะพอใส่ดนตรีลองให้คล่องเอาให้คล่องอ่ะพอลองคล่องดูนะครับหนึ่งสองสามก็เป็น
ค่ะ
ไปไหนครับ
จ๋าจ๋าจ๋า
เดี๋ยวตกไปครับ
โอ้
ใจเย็นยายใจเย็น ใจเย็นจะไปไหนแล้วอันนี้โอ้ยนี่ยากคนไม่เคยเต้นแล้วไม่
ยากอะฮะ
ยากจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าในยุคก่อนนั้นเนี่ยคุณที่มันไม่เคยมันมีเต้นแบบไหนบ้างนะตอนนั้นน่ะ
โอ้โหมันมีเยอะมากเลยครับมันมีเบรกแดนซ์ใช่ไหมครับเบรกแดนซ์ก็ฮิปฮอปนะฮะ
มีอะไรบ้างนะ เบรกแดน ฮิปฮอปตอนนั้นเริ่มมาแล้ว
ที่ฮิปฮอป
แล้วก็ดิสโก้ไงฮะดิสโก้นะครับแล้วก็เป็นพวกแบบว่า
ดิสโก้
มีฟังเล็กมีฟังไหม
ฟัง ตอนนั้นกำลังมาในสมัยยุค 80 นะครับผมในยุค 80 นะ
ดิ สโก้นี่เต้นยังไง
พี่บอมเต้นได้หมดเลยไหม
โอ้โหดิสโก้นี่นะ
เดี๋ยวดิสโก้เต้นยากไหมดิสโก้เนี่ย
ดิสโก้มันจริงๆมันเต้นไม่ได้แต่เอาลีลาเข้าไว้อะฮะ
เดี๋ยวยังไง
อ๋อไหนลอง
นะมันต้องเอาลีลาแบบว่าเยอะๆๆ
ขอดิสโก้เนี่ย
อ๋อ
เข้าไว้อะดิสโก้
เหรอ
โอ้เดี๋ยว เอาลีลาเข้าไว้
เอาลีลาเยอะๆเข้าไว้ครับดิสโก้
แล้ว เวลาโยกอย่าคล่อมจังหวะแค่นั้นเอง
ถูกครับผม
โอ้ แล้วฟรังอ่ะที่คุณบอกเมื่อกี้เนี่ย ตอนนั้นยุคนั้นคือมีฟังแล้วเหรอ
ฟัง
มีแล้วฮะมีมาแต่มาน้อยๆครับ
มีครับ
น้อยๆยังฮะฟังยังฮะ
มาน้อยๆอยู่ฮะ
รู้สึกครับ
So come on baby
โอ้
yo yo come on baby yo yo
เดี๋ยว อย่างนี้พี่ตู้ยัง บอกว่าพี่ตู้แบบนี้ใช่ไหม
เป็นฟังเลย
ใช่เลยครับ
ตู้ดีเลยนี่คือฟัง
ครับพี่ตู้นี่เลยครับนี่แหละครับนี่แหละครับผม
แต่ผมเคยเห็นพี่หม่ำเต้นฟังด้วยนะฮะ
อ่าฮะ
ครับ
พี่หม่ำเต้นได้
โอ้เต้นไม่ไหวแล้วนี่ยุคมันเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
พี่หม่ำไม่ใช่ฟังขอเป็นพี่หม่ำเซิง ถ้าพี่หม่ำเซิงเนี่ยใช่
ก็คือพี่เจเจตลินจะมีหมาเกาหูใช่ไหมครับพี่หม่ำเป็น
อันนี้เห็บเกาะหมาไหมครับ เอาเห็บเกาะหมาไหม
แต่ของพี่หม่ำจะเป็นหม่ำเกาไห
เป็นยุคเป็นรุ่นไป
เธอครับ
แล้วมาถึงวันนี้
ครับ
มีอะไรมั่ง
มันนี่มีอะไรมั้ง
ครับมันก็เริ่มมี b-boy มี popping ขึ้นมาเริ่มชัดเจนขึ้นเพราะ popping จะเริ่มแตกแขนงไปเยอะมากจะมีแอนิเมชันมีหลายอย่างมาก
หมายถึงอะไรแอนิเมชันหมายถึง
แอนิเมชันจะหมายถึง เชิญเลยครับ จะเป็นหมายถึงว่า คล้ายๆเป็นตัวการ์ตูน
การ์ตูน
โอ้เป็นการ์ตูน
ฮะลองดูครับขอเพลงเลยครับ Isolation ก่อน Isolation
นะ
ว้าว โอ้โห โห นี่เหมือนการ์ตูนที่เล่นในเกมเลยอะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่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 
ที่แอนิเมชันที่เรานึกหนึ่งมันหุ่นกระบอกอะที่เราเล่นหุ่นกระบอกแล้วก็เล่นไปเล่นมาใช่ใช่อะไรลักษณะแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ ที่เด็กๆทำอย่างนี้ไหมคะ เออ
พัฒนาขึ้นเยอะนะ
นิยมเออ
ครับ
อ่ะวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณชิงแล้วก็ลูก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ศิษย์ลูกหานะครับแล้วก็คุณมอลลี่เคมาให้ความรู้ตั้งแต่ยุค
ใช่ค่ะ
ครับผม
80ที่ผ่านมามันเต้นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ะ
อ่ะหม่ำShow ต้องไปแล้วนะครับเจอกันมันเสาร์หน้าครับ สองทุ่มสิบห้า ช่อง 5 ที่นี้หม่องเดียวเท่านั้นสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ